สถานีบ้านโป่งต้องขออาภัยในความไม่สะดวกมานะโอกาสนี้ด้วยค่ะ ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งทานขนาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถและเปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจัดขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่26 1 ต้นทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพงสุดป,ปลายทางสถานีสวนสดประดิพัฒนข์ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขอบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครชุมสถานีคลองตากศ สถานีโพธารามเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก,กลดลดขอขอบคุณค่ะ